เผยคำพูดเบลล่าวิธีรับมือดราม่าเจอศึกหนักสู่จำเลยสังคมจากกรณีที่มีประเด็นกันอยู่ณขณะนี้เรื่องที่เบลล่าราณียังถูกขุดคลิปเก่าและโดนสังคมโลกโซเชียลจ้องจับผิดจากเหตุการณ์ที่เคยได้ขึ้นไปเวทีไปรับรางวัลบนเวทีใหญ่ระดับประเทศอย่างคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งบนเวทีดังกล่าวนั้นนอกจากเบลล่ายังมีแต้วณฐพรและเจมส์จิรายุซึ่งหลายคนมองว่าเบลล่าดึงรางวัลออกจากมือแต้วณฐพรซึ่งเบลล่าถือทั้งดอกไม้รับมอบรางวัลและพูดขอบคุณอยู่คนเดียวซึ่งต่อมาโซเชียลอยากรู้ว่าเบลล่าจะออกมาจัดการปัญหาอย่างไรจึงได้ค้นหาขุดคลิปที่เบลล่าเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการจัดการเรื่องราวในชีวิตที่เข้ามาไว้ว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตของเราอะไรที่มันเป็นพลังงานลบจะไม่เก็บไว้กับตัวหรือใครที่รู้สึกไม่โอเคเราจะเอาตัวเองออกมาจะเห็นได้ว่าโลกโซเชียลออนไลน์มีทั้งประโยชน์และไม่มีประโยชน์จงใช้อย่างมีสติถ้าใช้ในทางที่ถูกก็จะส่งผลดีต่อตัวเราทุกคนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ